สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าวันนี้วันเสาร์สวัสดีครับได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> โทมัสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เสร็จแล้ว ก็ซองวันวันเสาร์ค่ะ แซ่บบ่
Yeah.
อร่อยเนาะ
Mm-hmm. Very good.
จ้ะ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราเขาจะแต่งงานจ้ะ อายุเหมือนเท่ากันกับน้องเลยเซนด้าจ้ะน้องธันวานี้เอ้ยไม่ใช่เดือนนี้นี่น้องก็จะถึงสี่สิบเอ็ดปีค่ะ <laughs> จะซื้ออะไรเป็นของขวัญให้ภรรยาคะ สี่สิบเอ็ดปีแล้วนะ จะซื้ออะไรคะ
Mm, uh, uh,
อะไรคะ
Tom Hoosma.
ตุ้มหู <laughs> สามีจะซื้อตุ้มหูให้จะมาเบิงเด้อว่าอ่าสามีจะซื้ออะไรให้ ติดผ้าจ้าโทมัสติดผ้าหยิบเลยครับ หยิบเลยมันไม่ร้อนหรอก How many? One or two? Okay, yeah. Oh, you want two? Yeah, you have two. Okay ครับ ไป นั่งนั่งไกลๆโมจ้ะเพราะว่าเพิ่นมี iPad ว่าในอาบน้ำนะจ้ะเด้อเพราะว่าน้องสิไปทำความสะอาดอ่าอีกสองห้องเดี๋ยวน้องเสียให้เบิ่งว่า บ้านน้องเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะเพราะว่าที่น้องหายไปอาทิตย์หนึ่งสี่มือหามือสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเบิดแล้วเฮ็ดเบิดแล้วจ้ะบ่มีหยังข้างในเลยแล้วกะน้องสิได้ออกจากบ้านวันวันพุธใช่ไหมวันอังคารเราจะออกบ้านวันไหนน้องสิออกจากบ้านวันอังคารจ้ะน้องสิไปอยู่โรงแรมสองมื้ออยู่โรงแรมวาเลนตันสองวันพอดีเลยจ้ะน้องไปอ่ะอยู่โรงแรมแม่นบ่พอดีน้องสิได้จังหวะไปหาซื้อของขวัญสำหรับคริสต์มาสไปซื้อของขวัญให้แม่ย่าไปซื้อเสื้อผ้าให้โทมัส แล้วก็ไปซื้อของย่างไปเบิ่งซื้อให้ตัวเองด้วยจ้ะซื้อเสื้อผ้านิดหน่อย น้องก็เลยว่าเป็นโอกาสดีที่น้องจะได้เดินช้อปปิ้งที่บ่ต้องย่างไกลย่างแถวๆนั่นเลยจ้ะนั่นแหละเนาะนั่นแหละเดี๋ยวน้องจะอัปเดตเรื่องบ้านให้ดูบ้านสวยมากจ้ะน้องจะออกบ้านใช่ไหมสองสี่สี่วันเพราะว่าเขาจะมาขัดพื้นจ้ะเขาจะมาขัดพื้นแบบนี้ค่ะพี่ๆทุกคนเนี่ยเขาจะมาขัดพื้นแบบนี้นี่ นี่ ขัดอันนี้ที่น้องออกจากบ้านแมันบอเขาขัด ขัดพื้นขัดพื้นตรงนี้ที่มันมีรอยนิดหน่อยใช่ไหมเขาก็จะมาขัดให้ใหม่จ้ะมันมีหอยนิดหน่อยเพราะว่าเราย้ายตู้เย็นอันใหญ่จ้ะเขาย้ายมาแต่หมองผุ่นย้าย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 มาปุ๊บมันที่นี่อ่า <laughs> มันเป็นรอยสามีเลยไม่ happy ก็เลยจะให้เขาทำใหม่จ้ะเพราะว่ามันถูกไฟมันบ่งามแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งตรงนั้นจ้ะ จุดหนึ่งตรงนั้นจ้ะ อ่าน้องก็ยกทีวีขึ้นมาทำความสะอาดแล้วก็ก็ต้องเคลียร์ตรงนี้เพราะว่าเขาจะมาขัดพื้นห้องหน้าบ้านแล้วก็ห้องอีกห้องหนึ่งจ้ะเป็นเหตุผลที่น้องต้องออกจากบ้านจ้ะเพราะว่ากินสีมันแห้งแล้วก็ ห้องครัวมันบอน้องก็จะเอาอ่าพลาสติกคลุมใหม่หมดทั้งหมดเลยจ้ะเพราะว่า คันเฮาบ่เฮ็ดเดี๋ยวมันสิถูกบ้านเฮาเดี๋ยวมันสิบ่เรียบร้อยจังซี้นะจ้ะเอาพลาสติกคลุม คลุมใหม่หมดเลยจ้ะเพราะว่าคันเพิ่นขัดพื้นหมองนี้แม่นบ่ มันสิ มันสิถูกอ่า มันสิถูกตู้เย็นถูกถูกถูกห้องครัวของเราเสียนะจ้ะน้องต้องคุม หลังจากนั้นอันนั้นน้องต้องปิดปิดเลยแล้วก็ห้องครัวใช้ไม่ได้นั่นแหละเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่น้องจะมารีวิวให้เบิงจ้ะแต่ว่าตอนนี้มันมันรก น้องต้องไปสระผมก่อนเมื่อวานนี้สองสามมื้อทำความสะอาดเยอะจ้ะเยอะมากเก็บของจากห้องจอดรถเก็บของขึ้นมาเก็บของไปบริจาคเก็บของเก็บของ เหนื่อยหมดพลังค่ะโอเคนะคะขอตัวค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวบ้าน <laughs> โค้งสุดท้ายจ้ะโค้งสุดท้ายมันยังรู้ว่าโค้งสุดท้ายเราจะออกจากบ้านวันอังคารน้องสิออกจากบ้านวันอังคารเขาจะมาขัดพื้น นี่จ้ะพื้นแต่ว่าบ่แม่นพื้นตรงนี้นะพื้นห้องตรงโน้นแล้วก็ห้องหน้าบ้านแต่ว่าอ่าข้างในคือเสร็จเรียบร้อยแล้ววันจันทร์สร้างเพิ่นสิมาเองเพิ่นสิมาเก็บความเรียบร้อยนิดเดียวแต่ว่าภายในบ้านตรงนี้คือช่างทำเสร็จหมดแล้วเหลือแค่ช่างพลาสเตอร์ช่างพลาสเตอร์เพิ่นก็มาแล้วตั้งแต่ว่าสร้างทาสีเพิ่นบ่ happy มันที่นี่อ่าสร้างสร้างเฮ็ดบ้านนะเพิ่นก็เลยให้สร้างทาสีเป็นคนจัดการพลาสเตอร์ใหม่ทั้งเบิดตอนนี้มีความคืบหน้าก็คือว่ามาเบิงจ้ามาเบิง นี่ นี่อันนี้อันนี้อันนี้เพิ่นใส่อ่ะประตูให้แล้วจ้ะประตู ประตูก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ประตู แต่ว่าข้างในบ่ทันได้เรียบร้อยข้างในจ้ะเพราะว่า ข้างในเดี๋ยวเปิดยังไงเพราะว่ามันบ่มีแนวอันแนวดัน นี่ไม่เปิดยังไง น้องก้มไม่ได้จ้ะ เพิ่นสิมาใส่ อ่า ที่เปิดจ้ะที่เปิดให้ เปิดอย่างนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นเหตุผลว่ามันต้องมีที่จับสองอันเอง
เออ มันต้องมีที่จับสองอัน ที่จับ ที่จับตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ ที่จับตรงนี้ที่หนึ่งจ้ะ แล้วก็อ่าประตูได้แล้วหลังจากนั้นเพิ่นสิทาสีจ้ะ ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้เรียบร้อยจ้ะเพราะว่าอ่าแต่ว่าเพิ่นมานับแล้วล่ะเพิ่นมานับความความกว้างความสูงเท่าใดแล้วเพราะว่า น้องให้คนน่ะออกแบบสามีเป็นคนออกแบบให้แต่ว่าเราจะจ้างคนน่ะทำเป็นเฉพาะให้จ้ะมันจะช้านิดนึงก็ประมาณปีหน้าถึงจะได้จ้ะ นั่นแหละ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วจ้ะแค่อ่าเพิ่นเสียมาใส่ปีหน้าซื่อๆเนาะนั่นแหละประมาณนั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็น มองนี้สิเป็นซิงค์จ้ะเป็นซิงค์ทำความสะอาดแช่ผ้าแล้วก็จะมีราวตากผ้าแล้วก็จะมีชั้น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 ขึ้นไปจ้ะเรียบร้อยหมด อ่า ตรงนี้เป็นบอกห้องนี้ก็เรียบร้อยจ้ะ อันนี้คือพื้นอันนี้ อันนี้พื้นขัดแล้วจ้ะขัดเรียบร้อยหลังจากนั้นเพิ่นสิมาทาสีใหม่เพิ่นสิมาใส่ชักโครกที่หลังจ้ะอุปกรณ์สุขภัณฑ์ที่หลังเพราะว่า เพิ่นหัวก็เฮ็ดแล้วนี่เด้ขอบ ทำแล้ว ขอบทุกอย่างจ้ะเสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จหมดแล้วถ้าพี่ๆสังเกตดูนะ เสร็จหมดจ้ะหน้าต่างอันนี้จะดูอันนี้จะดูไม่สวยจ้ะอันนี้จะดูไม่สวย Nong Bullen เพิ่นเป็นหยังคือบ่เอาไปขัดแต่แต่ว่าสร้างทาสีเพิ่นสิขัดเพิ่นเสียให้เรียบร้อยจ้ะเอามาดูห้องนี้จ้ะ เสร็จแล้วห้องนี้จ้ะเสร็จแล้ว ผ้าม่านน้องก็สั่งแล้วจ้ะผ้าม่านสองอัน ขอบหน้าต่างเสร็จแล้วดูผักจ้ะ ผักน้องลกนิดหน่อยจ้ะ อันนี้เสร็จหมดแล้วของก็เสร็จหมด ตรงนี้น้องก็จะมานอนตรงนี้น้องก็จะมีเตียงตรงนี้จ้ะเตียงผ้าม่านห้องนี้จะเป็นห้องสวยมากแล้วก็อันนี้จะเป็น อ่าประตูจ้ะ อ่าอันนี้จะใหญ่มากอันนี้ก็จะเป็นประมาณ อ่าฝั่งตรงนี้มันบอกฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นที่อ่าแขวนเสื้อ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้น ชั้นชั้นอะไรนะชั้นวางเสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นวางที่วางรองเท้าแล้วก็จะเป็น ลิ้นชักจ้ะเพราะว่าห้องนี้จะเป็นห้องน้องมันจะมีอยู่สามอันหนึ่งสองสามคนละฝั่งถ้าเราเดินมาตรงนี้เราก็สามารถหยิบได้น้องชอบมากพี่ๆว่ายังไงสวยไหมจะเป็นชั้นชั้นชั้นที่วางรองเท้า เดวิดจะปิดประตูทำไม แล้วก็จะมีที่แขวนผ้าจ้ะแล้วก็จะสวยจ้ะอันนี้คือห้องนอนของน้องจ้า แล้วก็อ่า เนี่ย อันนี้เขาต้องมาปิดรูจ้ะ เพิ่นสิมาขัดพื้นจ้ะอันนี้เป็นห้องน้ำเก่า แต่ก่อนเป็นห้องน้ำเก่าจ้ะมองนี้ก็เป็นฝักบัว <laughs> จำได้บ่มองนี้ก็จะเป็นอ่าที่นั่งขับถ่ายจ้ะ นั่นแหละบัดที่นี่เพิ่นก็เลยสิอ่ามาขัดพื้นห้องนี้เรียบร้อยแล้วห้องนี้ดีมากจ้ะแล้วก็เราก็จะไปสั่งไฟจ้ะห้องนี้จะเป็นห้องที่โรแมนติกมากเดี๋ยวจะพาไปดูอีกห้องหนึ่งป่ะเดวิดเดินไปก่อน นี้ก็เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้จ้ะ คือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้นวันจันทร์วันจันทร์เพิ่นสิมามันบ่เพิ่นสิมาขัด เอ้ยไม่ใช่วันอังคารเพิ่นต้องมาเคลียร์ของเคลียร์ทุกอย่างออกแล้วก็ขัดขัดขัด แล้วก็สร้างทาสีเพิ่นสิมาจัดการให้มันเรียบร้อยห้องนี้ก็จะเปลี่ยนห้องนี้ใหญ่มากจ้ะน้องไม่คิดว่าห้องนี้จะใหญ่มากสองห้องจ้ะห้องนี้กับห้องนั้นเหมือนกับ master room แต่ว่าห้องนี้บ่มีอ่ะ ห้องน้ำซื่อๆอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเปิดเข้ามาโทมัสบอกว่าโทมัสอยากจะนอนที่นี่น่าจะมีโซฟาหรือโต๊ะทำงานอะไรของเขาที่นี่จ้ะ นี่โทมัสก็จะมีที่ไม่อยากให้เขานั่ง ในเตียงมากเกินไปก็จะมีห้องที่นั่งของเขาเองจะจะมีโซฟาเล็กจะมี นี่แหละประมาณนี้แหละคือเสร็จหมดแล้ว นะ บ้านน้องก็เสร็จแล้วภายในบ่มีอย่างเลยทุกอย่างเสร็จหมดไม่มีอะไรเลยดีใจมากเพราะว่าน้องต้องไปหาหมอ วันวันไหนวันพุธใช่ไหม
อือฮึ
น้องไปหาหมอวันพุธจ้ะแต่ว่าบ่ได้พาได้จ้ะเด้อน้องสิไปหาหมอหลังจากนั้นหมอเพิ่นสินัดว่าพามื้อใดแต่ว่าน้องต้องไปบอกกับหมอซะก่อนอ่าวันวันอังคาร เอ้ยไม่ใช่วันพุธเพราะว่าวันอังคารน้องออกน้องไปนอนอยู่โรงแรมในวอลลิงตันจ้ะสองวันพอดีแหละน้องจะได้ไปซื้อของคริสต์มาสเตรียมของขวัญเพราะว่าน้องยางยางยางบ่ได้เลยจ้ะเจ็บมากทรมานมาก แล้วก็อยู่โรงแรมสองวันน้องก็สิไปบ้านแม่ยาจ้ะนิวพระมัด แล้วก็น้องก็จะกลับมาวันวันไหนวันอาทิตย์ใช่ไหม
วันอาทิตย์คิดว่า
น้องสิกลับมาวันอาทิตย์บ้านก็คงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือแบบอาจจะไม่เสร็จหมดแต่ว่า ข้างในคือช่างว่าจำเป็นต้องเข้ามาอีกแล้วคือแค่จะมาใส่ประตูจ้ะนี่นี่ ใส่ที่จับประตูแล้วก็อ่างอาบน้ำใส่ชักโครกใส่ทุกอย่างให้มันเรียบร้อยน้องก็คิดว่ามันจะเสร็จก่อนน้องผ่าตัดพอดีจ้ะดีมากเพราะว่าน้องยางบ่ได้ทำความสะอาดบ่ได้จังซี่นะ เนาะเดวิดเนาะ
อือฮึ
นี่แหละแค่นี้แหละจ้ะน้องมาอัปเดตให้เบิ่งว่าบ้านภายในเสร็จหมดแล้วแค่เหลือแค่นิดหน่อยเฉยๆช่างก็น้องดีใจจะได้ทำบ้านได้เดวิด
อือฮึ Yeah.
ทำบ้านมันสวยมากจ้ะน้องนอนอยู่ที่นี่เข้ามาในบ้านมีความรู้สึกว่าเออหน้าต่างปลอดภัยลมมาไม่ได้ยินเงียบสงบแล้วก็เราได้เห็นนกได้เห็นธรรมชาติมากกว่าเพราะว่าเรามันมีกระจกจ้ะมันมีกระจกหลายมันมีความแสงสว่างเยอะ น้องก็บอกมันมีความแสงสว่างเยอะ มันสวยจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวใหญ่จ้ะ มันสวยไหมน้องก็เลยแบบว่าน้องมีความสุขมากน้องได้บ้านใหม่สามีว่าอันนี้รก
ทำไมทำทำอะไรไม่รู้
อ๋อสามีบอกว่าอันนี้ดูรกจ้ะแต่ว่าวันจันทร์พรุ่งนี้วันนี้วันอาทิตย์เนาะวันจันทร์มันบอกอ่าเขาจะมาขัดพื้นตรงนี้ด้วยจ้ะนิดหน่อยขัดพื้นตรงนั้นนิดหน่อยต้องคลุมห้องครัวทั้งหมดน้องถึงอยู่บ้านไม่ได้จ้ะเพราะว่าเขาต้องคลุมห้องครัว เพราะว่าขั้นเพิ่นมาขัดปุ๊บมันบอมันสิสกปรกเขาต้องคลุมผ้านี่ไงเราเตรียมพร้อมแล้วนี่อุปกรณ์จ้ะ อุปกรณ์จ้ะต้องไป ไปซื้อมาสามอันเตรียมพร้อม เพราะว่า <laughs> เขาต้องคุมห้องครัวคุมของทั้งหมดมันย้ำเพิ่นขัดมันสิมีสีมันสิมีอ่าฝุ่นลายเขาต้องเก็บต้องกวาดของเขาเองเขาก็เรียบร้อยอยู่แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราเนาะนั่นแหละน้องมาแจ้งข่าวให้พี่ๆทราบเฉยๆว่าน้องจะไปหาหมอวันพุธน้องก็จะออกจากบ้านวันอังคารช่างเขาก็จะเริ่มมาทำบันไดให้เรามันจะสวยมากจ้ะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าภายในบ้าน หมดแล้วจ้ะหมดแล้วหมดจริงๆเลยคือเสร็จหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลยแค่ช่างทาสีกับช่างพลาสเตอร์ขัดบ้านกลับมาก็สวยหมดโอเคนะคะน้องขอตัวขอบคุณมากๆน้องมาอัปเดตเฉยๆว่าบ้านภายในเสร็จหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเด้อจ้ะ